จ้าเร็วจ้าจ้าจ้าเออจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเออเอาเร็ว จ้าจ้าเออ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  ดูครับแม่เสียบดูเด็กซนนะครับ สับปะรดอยู่กับแม่ตรงนี้นะครับ ลากไปเล่นตรงนู้นครับโอ้ยไปเล่นบ่อน้ำ ซนจริงๆจ้ามานี่เร็ว นี่เร็ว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 โอ้ยเดินได้ปานก๋วยเตี๋ยวเก่งเหมือนพี่ดาวเลย มานี่มานี่ โอ้ยเบิ่งหวังนัดเพิ่นข้าปากอยู่ สวัสดีแม่แม่ FC นะครับยังไม่สวัสดีหรือเปล่า มา มาดามเดี๋ยวค่อยกินมาดามท้องยังไม่ดีเอา นู่นกินบักนัด มาหาพี่ปื้มเร็ว เอานี่เห็นไหมเนี่ยกล้วยเนี่ยกล้วยกล้วย กล้วยเอาจ้าก่อนจ้า จำอะไรละบาทนี่ เอามานี่เร็ว นี่นี่เอา จ้าจ้าเร็วจ้าเออจ้าจ้าจ้าก่อนเร็วจ้า จ้าก่อนเอออารมณ์เสียแล้วอารมณ์เสียแล้วเออ จ้าเร็วจ้าจ้าจ้าเออจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเออเอา ไปกินทีละนิดพอนะครับ โอ้ยโอ้ยขั้วหลีเข้ามาแล้วขั้วหลีเข้ามา ขั้วหลีหลง เอามานี่มานี่เร็ว นี่มานี่ ฮึบฮึบฮึบเอาจ้าก่อนเร็วเอาจ้าเออจ้าเออเออเออ จ้าดีๆเร็วเอาหนึ่งสองสามจ้าเร็ว จ้าเอาจ้าเอา เออลืมไปแล้ววะนี่จ้าเร็วเอาจ้า จ้าเออจ้าเออเออเออ เออจ้าดีๆจ้าไหม โอ้ยจ้าจ้าจ้าเออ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 จำจำจำ เออเฮ้ยลืมต้องเอาใส่มือนะให้น้องก็ซ้อมด้วยถือด้วยเออจำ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 นี่นะครับ มา test จำได้หรือเปล่านะครับ เมื่อแม่ FC มาเนี่ยแม่ FC ยังไม่รู้ว่าน้องจันเจ้าจ้าได้ก็ไม่ได้ให้น้องจันเจ้าสวัสดีนะ แม่เผื่อแม่ FC ดูคลิปนี้แล้วมาหาก็บอกมาใหม่ๆก็ทำกล้วยแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นๆปอกเปลือกเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็ ให้น้องเขาสวัสดีก่อนค่อยให้เขานะครับแม่ๆได้นะครับลองดูนะครับฝึกน้องจันเจ้าช่วยกับพ่อเลินไปด้วยนะครับ มาเร็ว กินไหมกล้วยอ่ะ เอ้ยในปากขั้นเบิดอยู่ มาวันนี้พี่ปื้มจะสอนให้หัดให้พ่อเลินไม่ได้หัดนะเนี่ย เอา ครัวลีมาอีกแล้ววันนี้เห็นครัวลีแล้ว เกาเหลาออกมาพี่เกาเหลามา โอ้ย มานี่เร็วจันเจ้าเร็ว เจ้ามานี่เร็วเร็วเร็ว เอา นี่นะครับกล้วยนะครับจ้ากันเร็วเอาจ้า จ้าเร็วจ้า เอา จ้าเร็ว เห็นพี่โลตัสเห็นพี่โลตัส ดูนะพี่เดือนก็อยู่นู่นครับมานี่มาเอากล้วยเร็ว จ้ามาเอากล้วยเร็ว นะมองยากดิบานนี่กินดินอย่างเดียวเลย ไม่รู้กินดินแล้วทำให้ธาตุเขาแข็งแรงหรือเปล่านะเขาชอบกินนะน้องจันเจ้านะ แล้วก็แข็งแรงดีนะแม่สีเป็นดินโป่งนะครับดินโป่ง ดูเขากินนะครับ สุดหล่อเดือนก็อยู่นู่น เป็นปรับที่ดินใหม่แล้วดินน่าจะเย็นดีนะน้องเดือนนะเพราะว่าตอนนั้น พอเดินไปแห่น้องดาก็ไม่ได้ ทำความสะอาดได้ไม่100%นะเขาจะมีน้ำมีอะไรขังก็เลยปรับดินใหม่นะครับแม่สีครับก็สะอาดแล้วนะครับตอนนี้ จ้ามานี่เร็ว มองยากเนาะหุ่นเพิ่งกินดินเนาะมองยากเด้เดี๋ยวนี้จ้าก็เร็วเอานี่เอา หุ่นเพิ่นมองยากเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยคลิปนี้คือไม่อยากเถอะบ่ได้สอน 2-3 มือ บ่สวัสดีจ้าเลย เอานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูนะครับก็มากินดินแบบนี้นะครับจ้ากันเร็วเหรอจ้า จ้าเร็วจ้าเฮ้ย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 จ้าใหม่เร็ว จ้าจ้าเออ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 เอาจ้าก่อนทีนี้ค่อยกินจ้าเอาที่ลาบาน ไปกินบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เฮีย เฮียเอาใหม่เอาใหม่จ้าใหม่ เอา เอา <laughs> กับบ่ได้กินเนาะคนงามเอ้ย นี่เป็นมุมกล้อง 0.5 นะมุมไกลๆหน่อยนะครับเขาจะได้เห็นน้องจันเจ้าสวัสดีจ้าแบบชัดๆนะครับแม่สี โอ้โหมุมนี้แล้วน้องจันเจ้าตัวใหญ่มากกล้องมุมนี้นะครับ ตัวอ้วนนะไม่ได้ตัวใหญ่เขาเรียกอะไร แบบพี่ดาวร่างเล็กนะครับพี่ดาวร่างมินิร่างย่อ เฮ้ย เป็นมุมเดิมนะปั๊บไหนมุมเดิมก็จะมุมนี้ มุมเดิมก็จะมุมนี้นะครับแม่ๆครับ ดูนะครับไปปั๊บไปแล้วครับแม่ๆได้อะไรมาอีกในปากติดกอไผ่มาใส่อีกนั่นเบิงเบิงเบิง เบิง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 ได้กอไผ่มาใส่อีก โอ้ยเนาะคนงามเลย เอากอไผ่มาใส่ดูครับแม่ๆครับ กอไผ่ เมื่อแป้งกินวังมือเศร้าบ่นี่ โอ้ยเนาะ กอไผ่แม่แป้งกินว่างมื้อเช้าบ่ พี่วอน เกาเหลา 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 นี่ครับ ดูความซนของเขานะครับ กอไผ่ก็มาเล่นเล่นทุกอย่างครับ เล่นทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ ทำอะไร จะกินได้บ่ได้ดอก ถืออย่างเดียว สวัสดีครับ ได้ครับ มันก็มีแม่แม่ FC มาหานะครับ พ่อแม่ FC น้องเกาเหลาน้องหลงก็ไปต้อนรับอยู่นู่น ย่างงานน้ำเขาสังไก่ ย่างไปต้อนรับฮอดหน้าบ้านเลยนะครับ โอ้ เพิ่นหย่ำกอไผ่ได้อีหลี เอ้ย ห้อยหย่ำด้วยนั่น โอ้ เนาะ มาดาม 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 ให้เจ้าไปต้อนรับแม่ เออ เดือน เดือน เดินอ้อมไปไกล สวัสดีครับ เจ้าต้อนรับแม่แม่ FC เร็ว
มาแต่เช้าเลย
ไปต้อนรับแม่แม่ FC ดูนะ แม่ FC มาหานะครับ
เดือนไปที่ชอบโยนค่ะ อ๋อ มาจากไหนกันคะนี่
มุกดาหารค่ะ
อ๋อ
อีไม่มี
แสงจันทร์หน่อย
จันทร์เจ้า
ทอดใหม่เนาะสีนะ
ใช่ครับ
อันนั้นที่
น้องดาวครับ
ดาวค่ะ
ขนลุกเลย ดีใจ ก็จะมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ ตอนวันที่ 15 ค่ะ วันที่ 15 น้องจะไป โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ พ่อเขาก็มาอยู่ พ่อไปอะไรนะ ไปซ่อมที่สิบหลานค่ะ พาน้องดาวไปออกงาน เด็กมันไม่ค่อยอยู่ ค่ะ ก็เลยไปซ่อม หนูก็ยังไม่ได้อาบน้ำ เพราะจะเก็บขยะให้ลูก
คือพอเห็นแม่ซี่อะไรเงี้ย ย่างหาเรื่อยๆ แบบนี้ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มลูกปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ